สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ของเจนุชนะครับ คนดวงเฮง แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ เจนุช
หมาผู้ใดคือ
เจงวดที่ผ่านมาหลุดบ่ครับ
โอ้ หลุด
เอางวดที่ผ่านมาหลุด แต่ว่าเจบ่ยอมแพ้ครับมื้อนี้ ตามต่อครับ เจเพิ่น ฝันเด็ดแล้วครับ ฝันดีแล้ว เตรียมสมุดปากกามาเด้อครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ
ถ้ามันคนบ่ได้อันนี้ตามเพิ่นซื่อๆเด้อ
ครับ
เขาเจ้าของ ในความฝันน่ะเนาะ
ครับ
ก็ฝันน่ะเด้ฝันว่า มีผู้ชายมายืนอยู่หน้าบ้าน ผู้ชายก็นั่น ก็จิตุยแล้วล่ะ ให้จังไดเพิ่นก็บ่อันนี้แหมเพิ่นก็บ่ เว้านำ
ว่ากันอัดอยู่บ่ ไปแล้วบ่ทันได้อัดอยู่มื้อเจ้าหรอกว่าสิท่าแล่น
<laughs> ก็เลย นั่งยืนไปยืนมาแล้วว่า ไปอ้ายมันเจ้ามาหยังบ่หนีระวังสิ เพิ่นบ่บอกน้องจ้าของครับแม่ไม่ได้ยืนเบื้องหน้าเฮา เจ้าเพิ่นยืนอยู่ข้างนอกเจ้าของยืนอยู่ข้างในจังซี่แหม โอ้ยพ่อยแม่พ่อ อันออกมา5445พ่อยเอ้ยเอาบ่เป็นแต่มัน ถือคักๆแต่มันเอาเป็นน่ะ
สองตัววงกลมเอฟซีตัวไหน
ของสองตัวบ่
ครับ
สองตัวกันนี่แหละ
ตัวไหน
95
95
แม่น
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว มีแค่นั้น
ครับ
ฮะ
มาทางนี้ดิมา
จะฟังเมื่อนะผู้ใด
นี่
ฮะ
ผู้ใดบ่
มาแล้วมาแล้ว
ได้เด้ถ้าเมื่อบ่ได้กับเจนุชเด้อ
เอ้ยบ่เจ๊
ตายอันนี้เขาเอิ้นว่าเลขตายบ่จือ
ฮะ
บ่จือเด้
มีแนวนี้พอ
เนี่ย
บ่หลับ
พี่น้องเลย
บ่หลับบ่จื้อ
บ่ลาบ่จือ
อืม
ตายบ่จือ
ตายบ่จือเอาอีกคือเก่า เพราะว่าเลขตัวนี้เจนุชมากหลาย
ค่ะ
งวดว่าหันนำไปแล้วพันคูณพันก็ยัง ตีลังกาอยู่
ง่ายถ้วน
หงายทวนเลยงวดเมื่อกี้น่ะ ก็เลยสิตามต่อเจนุชมากหลายตัวนี้เอาจนออกพุ่นละ
ค่ะ
เจนุชสิเอาพันคูณพันเก่า สิแก่ขึ้นจะเอาหนักเก่า
ครับนิมนต์ครับเจ๊
มีม่อนบ่
เดินทางความมันยืนปวด
โอ้นี่มัน
ลืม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 มาไม่
ขามันปวดขา
เห็นขี่รถมาเมื่อยนะเ
เมย
แม่
ห็นขี่
ขี่รถมา
นปวดขา
รถมาเมื่อย
ไม่เมยนั่งซะก่อน โอ้ยบ่ได้ยินว่าจังใดก่อเอิ้นว่าจังใดก่อบังหัน
โอ้ย ได้มาแล้วยังว่ามักเด็กตัวนี้ละ
มันไหนมาแบบใดอะเจ๊
มัก โอ้ยเพิ่นรับใช้ภูมิมาน้ำเพิ่นน่ะตอนแรกน่ะ ไปเอาน้ำเพิ่นทุ่มน้ำเพิ่นจนว่าหัวทิ่มหัวต่ำ
ค่ะ
กับบ่ถือ
ทุ่มคักทุ่มแนว
ทุ่มอีหลีอีหลอ
ค่ะ
หมดหลายบาทอยู่เด้อ
หนึ่งท่านว่านี่เลยสิตามตัวนี้
ตามคือเก่า859นี่บ่หลับ เพราะว่าเขาเสียแล้วเขาเต่าขึ้น
แม่น
ค่ะ เสียไปแล้วต้องเอาขึ้น
ก่อนเฮาสิ ก็ตะก็ย้อนตามชัยภูมิล่ะเจ้าของฝันก็ดีดีแต่เอาบ่เป็น
ฝันมาจังไดเจ้
เอ้า
ฝันว่าเห็นผู้ชายอยู่ข้างหน้าบ้าน จังซี่บ่ยืนเจ้าของก็ยืนอยู่ข้างในบ้านเขายืนข้างหน้าบ้านถามจังใดก็บ่ปากผู้ชายคนนี้ โอ้ยถามสองรอบสามรอบก็บ่ปาก
อืม
ก็แล้วว่าเมียวก็มีแต่อันเดียวเด้อเนาะคิดในใจ
ค่ะ
เอาบ่เป็นผู้ชายก็หายแล้วเนาะผู้หญิงก็ซีแล้วเจ้าของพ่อเลขออก4 5 4จงค่อยคิดพอว่าหามันเอ้ยกูคือโง่แท้ว่ะไปตามรับชัยภูมิมัด
ตีเลขบ่ถูก
ตีเลข ไปรับชัยภูมิมัดออดหลอดได้ พันคูณพันก็มัดเงิน
เสียดายบ่ปะเนี่ย
โอ้ก็เสียดายเจ้าของเอาบ่เป็นเนาะเลขของก็มีอยู่แหม
ฝันเองตีเองบ่ได้ซ้ำ
ปันเองตีเองบ่ได้ซ้ำ
อืม
ไปแล่นน้ำกระเจ้าแหมก็เจ้าพาแลนก็แล่นน้ำนะ
บ่
วันที่ 1เสี่ยวทื่นขึ้นเสี่ยวจักบาท
โอ้อันนี้ก็สิเอาคือเก่าพันคูณพันคือเก่าล่ะ
บัดนี้งวดนี้ได้ฝันแล้วบ่ค่ะ
งวดนี้ว่าได้ฝันหยังเลย
บ่
ว่าได้ฝันอีหยัง
เฮ็ดจะได้บัดนี้สิได้เลขอยู่บ่
โอ้แต่ว่าก็มีอยู่สอบอยู่ดอกมีอยู่
บ่
แต่ว่ามีอยู่
ตามตัวเก้า ตาม
ตัวเลข
ตามตัวเก่าอยู่แต่
ตัวเก้า
ตัวเลข
ว่า มักอยู่นี่ มักอยู่1149
เลขชอบ
ตัวเจนุชมา
149เดี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
มักเด็กเจ้าของมักอยู่149
เอามาแต่ไสเจ้
ห่วยกันว่าชอบ
อื
เลขชอบ
ม
เจ้าของ
เลขชอบ
ชอบนำมันแหละเพอฝันอยู่บ้านเบิกทรัพย์เด้บ้านเลขที่ไว้ก็149
อืม
ก็เลยมักเลย
อืม
อันนี้ถ้าอย่าพูดนี่มักหลาย ตายแค่แหละ <laughs> เมื่อหลายบาทอยู่
งวดบางหันบ่
แม่น
หมดหลาย
จะแก้ขึ้นบ่ครับ
สิแก้ขึ้นน่ะแล้ว
มันโตไดนะครับ
นี่859สิแก้ขึ้นเลขตัวนี้สิเอาขึ้นให้หมดเลย เสียไปเท่าไรก็จะเอาขึ้นให้หมดเลยงวดนี้
เสียไปหลายปานใดน้องวดค่ะ
โอ้ของหันน่ะโอ้กับพันคูณพันละเมื่อน่ะงวดหนึ่งวัน
คิดว่าเหงามันบ่
แม่นคิดว่าเอาวันนี้ก็สิเอาอีก
ยังบ่จือบ่
บ่จือแล้วเนาะของมันมักเนาะ
โอ้มักเนาะเลข
โอ้ของมักไปสิจือ ของมักของหูของเล่นเนาะ <laughs> ของมวนเจ้าของ
บ่จือบ่หลาบบ่จำ
บ่จือว่าเรา
เสียเงินมวนบ่
โอ้ยเสียเงินกับมวนน่ะเนาะบ่เสียเงินบ่มวนตัว
อืม
อะไรยินน้ำตัวนี้ตัวเก่า
ค่ะ
มักหลายมักตัวนี้ แต่ว่าเลี้ยงอันที่ว่า149อะนั่นล่ะเห็นฝันเห็นผู้ชายอยู่บ้านเบิกทรัพย์นั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยเอาบ้านเลขที่เพิ่น149
งวดนี้
งวดนี้ เรียกเพราะว่า ฝันดีเลยเด้ฝันฟ้าฝันเห็นจังซี่โตตีเอาว่าเป็นซื่อ
ค่ะ
ผีกับคนเนาะมันบ่เว้ากันแหม ผู้ชายมักมาหายามมื้อคืน บ่ปากบ่เว้านำเที่ย มันอยู่คือว่าบ้านอยู่ติดปราสาทเนาะ
ค่ะ
ก็สิเห็นตลอดแล้วล่ะ
อืม
มีมื้อนั้นกันมาออกมา อันโหลดคลิปเนาะ มาโหลดคลิปอยู่ข้างหน้าบ้านแหม
เห็นหยังเจ้
ประมาณเที่ยงคืน ประมาณเที่ยงคืนออกมา เห็นผู้ชายย่างสวนทางวับเลย ก็เบิ่งท่วงซองโทรศัพท์อยู่จังซี่ล่ะผู้ชายคนนั้นย่างสวนวับมาเอ้อแต่ว่าเมื่อมือวันโกนมื้อนั้น ออกไปโหลดคลิปนะ
ค่ะ
ก็เลยฮู้ว่า ห่วยมีคนผ่านตัวระวังสิเพราะว่ามันเป็นทางผ่านของเพิ่นนะ เพราะว่า
คนผ่านหรือผีผ่านเจ๊
ผีผ่านทางผีผ่านเลยเส้นนั้น
เช่นนั่นน่ะไปทางผีผ่าน
แม่น บ้านเบิกทรัพย์นั่นทางผีผ่านเนี่ยนั่น
เคยได้โชคอยู่บ่เจ๊อยู่หั่น
เส้นนั้น ว้ายก็เคยได้โชคอะเนาะ แข็งคือหยังที
บ่
ที่แข็ง เห็นวันโกนนี่บ่ต้องห่วงดอก
อืม
เห็นแต่เห็นเที่ยงคืนตีหนึ่งออกมาเบิ่งรถ
วันนี้แหละค่ะวันโกน ขอเพิ่นนี่เป็นหยังสามตัวตรงๆ
ฮะ
ขอสามตัวตรงๆนี่เป็นหยัง
<laughs> อยากได้อยู่ละ
หืม
อยากได้อยู่ละ
ขอมาฝาก FC แหน่
โอ้ยสิขอให้ดอกสิขอให้เพิ่นสิขอ
มาไกลเด้นี่
เพิ่นนี่ดอก สิขอว่าฝาก FC ดอก
ค่ะ
ใกล้ก่อนใกล้มือโกนก่อน เพิ่นสิฝันเองดอกมือโกนน่ะฝันเองแม่น
แม่นบ่ อ๋อ
คือมันโกนสิฝันเอง
ค่ะ
บ่ได้ขอเพิ่นยากดอก
จือบ่แน่บัด
จือบ่บาดนี่
ไหนเบิ่งแน่บ่
นี่บ่จือเด้อ
ตัวใด ฮะ
เป็นคนที่บ่จือนะ
บ่จือดอกเลขตัวนี้
บ่ตัวนี้บ่จือให้จังได๋ก็บ่จือ
แคปไว้
อ๋อตัวไหนบ่เจอ
เนี่ย
ใส่ใส่
ให้จังได๋ก็บ่จือตามคือเก่าเจนุชมัก
ตามคือเก่า ล่างแค้น
อันนี้เป็นของเจนุชเนาะ
ล้างแค้น รับชัยภูมิ
แปดยังก่อน
<laughs> รับชัยภูมิ
859หันมาเพียงไหน
เนี่ยล้างแค้นหาชัยภูมินี่ล่ะ 589นี่ล่ะ
ถามมาแน่
หันมาอีกเนี่ยเจ๊
เออ
โอ้นี่สิไปล่างแกนเลย
เออล้างแค้นอยู่นี่เจ้าขึ้นอยู่นี่ หมด
มันน้ำเจนุดนี่ละซื้อหลาย้โพด
โอ สงสัยไปน้ำเจนุชซื้อน้ำอีหลีล่ะมันก็เลยเด่นหมดเลยแม่ ซื้อน้ำเงินใดแม่รถ
ตัวลังแค้นตัวใดตัวลังแค้นประกาศดังๆเนี่ย่
นี 895นี่ตัวล้างแค้น
895 หรือ
ตัวล่างแค้น
นิ่งๆเจ้นิ่งๆ
859
859ละนี่นะตัวล้างแค้นงวดต่อไปนี่
อยู่ล่างแค้นเท่าไหร่งวดนี้
พันคูณพันคือเก่าบ่เอาละพันคูณพัน
พันคุณพันคือเก่า
เอาขึ้นบ่
พันคูณพันเอาคืนเลย
บังหน้าเจ้าของแต่ดิเดี๋ยวนี้เออนั่น
พันคูณพันคือเก่า
มั่นใจเนาะเพิ่นมั่นใจแห้งเนาะ
พันคุณพันครับตัวลังแค้นเรา 859เด้อพี่น้อง
เป็นคนที่บ่หลาบ่จือ
เจนุชแล้วสิล้างแค้น
นี่ตัวนี้ล่ะ
จ้างกับบ่จือบ่หลาบบ่จือว่าซั่น
บ่หลาบ่จือตัวนี้
ไม่จือไม่จำ
จังไดก็เอาตัวนี้
เฮ็ดจังไดก็บ่จือบ่จำ
ซื้อคือเก่า
คือเก่า แบบเดียวคือเก่า
บอกว่าฟังเนาะ
บอกว่าฟังโน้นมักเนาะ คนนั้นมักแหม
คนหยังคือบอกว่าฟังแท้
คนมันมัก
บ่
มันมักจังไดผมมันก็มัก มันบ่จือดิคน
เว้ายากเนาะเจนุชเนาะเว้ายากเนาะ
เออเว้ายากนะคนมักนี่
ครับผม
ไปบ่มักกระซังเจนุช
ขอบคุณเจนุ
ไผว่ามัก
มักบ่
ชหลายครับผม
ก็สร้างแจโนสิเอาผู้เดียวก็ได้
บ่
เออ
เอาขอบคุณเจนุชหลายๆครับ
อ๋อ
ได้
พี่น้องฟังเอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เด้อคันบ่มัก
ขอบคุณครับเจนุชครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ก็ตามนะคะแต่ว่าเจนุชเพิ่นมัก
ครับสวัสดีครับ
ตัวใดเจ